ครับสวัสดีครับพบกับผม MK Gamer Channel นะครับ นี่ก็มาสร้าง map PVP part 2ผมก็หลุดไปนะครับเพื่อนผมแม่งก็สร้างกัน เสร็จอยู่แล้ว ว้าว สวยจริงๆเลย ยอด
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ กับโก้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft
แขกรับเชิญก็
นะครับ
แขกรับเชิญผมนะครับ
ก็ผมยังไม่มี channel นะครับ
มี
ขี้เกียจทำนะ
มีไม่ใช่เหรอ
มีนะครับ
มีครับแต่ขี้เกียจ ทำ
ปาก
ว่าไง
มันอยู่นะ
ปากปาก
เออ
นี่ยังโหด
ก็มา
อะไรแล้วก็ทำไงต่อบล็อกควาดใช่ไหม
อะไร
คือประตูใช่ไหมโก้
ไหน
เนี่ย
อ่า
ด้านไหนอะที่มันเป็นแบบพวกจิกอะชื่อเซิร์ฟอะ
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองอ่า ฮะ
ทำอะไรได้เนี่ยไอ้ สีเนี่ย
ไหนก็ทำเป็นเขตไง เฮ้ยเราว่าทุบต้นไม้ออกมนทุบต้นไม้ดิ
โอเคเลย
อ่า เปิบเปิบเปิบ
ทุบยังไงล่ะไอ้เนี่ย ทุบจากโคนใช่ไหม
ไอ้เหี้ย มึงทุบไม่เป็นเหรอ ปากปาก ปากปาก มันเท่ากันป่ะ
อยากรู้ว่า
ไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่า เฮ้ยมืดอีกแล้ว AFK แม่งนาน
เอ้ยมันทุบยังไงวะ
นะ
ทุบให้มันครั้งเดียวหาย
เออครั้งเดียวหาย ทุบไม่ได้ครั้งเดียวหายไม่ได้ ทุบยังไงล่ะ
ป่าอยู่ให้อีกสัก
เนี่ยก็จะทุบถ้าทุบก็ทุบ
โอ้ ไปยัง
ปึ๊บ
ไปยัง โดน
เอาปะ
หนึ่งดอกสองดอกเต็มเลย
หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก
โอ้ย เนี่ยก็เสร็จละ เดี๋ยวเดี๋ยวเฟน เฟน
นะ
มึงสร้าง ทำยังไงอะ
เออนะกูค่อยหาที่ว่างทำก็ได้
เออประตูอะหมายถึง
โฟกัสไว้ดีว่าจะทำตรงไหนจะได้ไม่ทำ
ตั้งแต่
เนี่ยกูโฟกัสไปตรงเนี้ย
เออเห็นแล้วเดี๋ยวกูจะได้ไม่ทำ
กูทุบออกนะ
เอออย่าเพิ่งทุบออกนะกำแพงอ่ะ
ไก่สัส
กูจะทุบออกก่อนที่จะใช้อ่ะ แล้วมึงก็ทำต่อไปอ่ะ
ไหน ยังไง
ทำให้มึงก็ทำให้มันติดเป็นสมมติ
เออกูทำได้อยู่แล้วไง
เออโอเคนะ
ตาย ไปใครจะไปนอนกับผม
ได้
เอ้ยมึงจะทุบออกทำไม
ผมก็จะทำประตูไง
ทำประตูสีด้านเลยนะ
เออ
เออได้
นอนแล้วนะ
มานอนก่อนก็ได้มา ไว้
มาดิโห
ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มั่วแล้ววะ ใช่ป่าวะ
นี่ก็จะเป็นบล็อกไง
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ละ
เฮียไม่มีใครมานอนกับผม
เฮ้ยไปนอนอีกแล้วไปนอนมา
โอเคมานอน
ใครเดียวสีม่วงใครวะ
อ้าว นอน อ้าว ได้ละ เดี๋ยว
ดีแล้วอาจารย์นรงค์ครับยังไม่ได้แพ้
ปึ๊บ
ตื่นแล้ว
เช้าเลย
แล้วออกเลยครับ
เออกิจวัตรประจำวัน
เดี๋ยว
ยิง
ไม่ได้
เฮ้ยทำไมสวยอย่างนี้
1 2 3
ผมก็ไม่ได้ช่วยเขาทำอะไรหรอก
ดาดีดาดีดาเอเอ
1
เอเอ
3 4 5 6
ช่วย สร้างชื่อแมปให้ด้วยนะครับ
ปักปัก
เม้นไว้ด้านล่างนั่นเลย
โอเค ดู
ดีฟอร์บีดเลย
อ่า
ยิง ตาย
1 2 3 5 ตรงนี้
แม่นแล้ว
3 4 5 6
ช่วยไหมน้องสาว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่ต้องทุบทิ้ง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคไม่ใช่ละ ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่ไอเนี่ยประตูที่มึงทำตะกี้ไม่ใช่ ไอที่มึงทำตะกี้น่ะถูกแล้ว ได้แบบเนี้ย
ไหน
แล้วก็ขึ้นมา
อ๋อ เปิดเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างนี้
เออ ใช่
ใช่เฮ้ย ลืมทำนี้ นี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่
ไม่ใช่
เอ้ยตรงนั้นมันกว้างกว่า
อ๋อ ตรงนู้นมันกว้างกว่าก็ต้องทำให้มันกว้างกว่า ปักปัก
พังเลย
ก็ช่วย
ช่วย
เออ
ว่ามันสวยอีกแล้วป่ะ
สูง
ดูก็ดูสวย
อ๋อ
สวย
ปึ๊บเดี๋ยว
ชมแมปเจ้าของนะ
โอเค
ตายหา แม่นนะครับผมจะบอกให้ผม
เออไป โอ้ทำมาไม่ได้วะจำได้ หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ยผิด เออ งงว่ะ เออเดี๋ยวครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าโอเคห้า โอเคสองห้าสองห้า
ใส่
ปึ๊บ
แล้ว
แค่นี้ใช่ไหม ถูกได้ปะ
ถูกสิจ๊ะ
เป็นมาต่อเติมนี้
ดูเอาไว้ที่ไหน
ไอ้เป็นตรงนี้อย่าเพิ่งทำ
ประตู
นี่อย่าเพิ่งทำ
สูง
มันต้องเป็น เก้า หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ทำไมประตูนี้มันสองชั้นประตูนั้น
ห้า
ไอ้โก้
ก็ได้เลย
โก้ ทำไมประตูนี้มันสองชั้นประตูอื่นมันชั้นเดียว
ไอเป็นมันทำไงทำเพิ่มไง ก็รอมันทำเพิ่มไง
ไปต่อไป ไม่ได้เลย
เออ สองสามสี่ห้า ตรงไหนวะ
คนละร้อย
สองสามสี่ห้า
เฮ้ยมึงทำอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปอยากจะไป
ตรงไหนวะ
ลูกหลอย
โอเคเราจะแบบ
ไม่ใจเป็นสุข รีบ
เป็น
แน่นอน
นี่เฮ้ยมันไม่ใช่
ผิดไอ้สัตว์
ไม่เราจะไปคนฟ้าแน่นอน
เออ มันใช่ปะวะ นี่เดี๋ยวดู นี่
ครับผมก็ขอจบคลิปนะครับพบกับผมภาค 3นะครับ บ๊ายบายนะครับ